เมื่อสัก 2-3 ปีก่อน มีหมอคนหนึ่งนะซึ่ง สร้าง กระแสความตื่นตัว ทางโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะในหมู่คนหนุ่มสาวนะ หมอคนนี้เนี่ย เป็น โรคมะเร็งนะ มะเร็งปอดระยะสุดท้ายเนี่ย พูดอย่างนี้หลายคนก็นึกชื่อออกนะหมอกฤตไทย อายุไม่ถึง30นะแต่ว่า มะเร็งก็ ลุกลามไปเยอะ แต่ว่า ทั้งที่ป่วยเนี่ย แต่ก็ สามารถจะให้แรงบันดาลใจกับผู้คนเป็นจำนวนมาก ให้แรงบันดาลใจในแง่ที่ว่า แม้จะ ป่วยด้วยโรคร้ายนะ แต่ก็ไม่จมอยู่ในความทุกข์นะ สามารถที่จะรักษาใจให้สดชื่นเบิกบานได้ แล้วเมื่อวานนี้ก็ ครบรอบปีนะของการเสียชีวิตหมอกฤตไทย คนที่ ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของหมอกฤตไทยเนี่ย ซึ่งเขาจะเป็นรุ่นน้อง แกก็นำภาพ ร่างของหมอกฤตไทย ซึ่งได้กลายสภาพเป็นอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ที่ว่าเนี่ยคือเป็นโครงกระดูกนะ ร่างที่เคยมีเนื้อหนัง นะ ตอนนี้ก็สภาพกายสภาพเป็นโครงกระดูก นะ แล้วก็พูดถึงว่าเนี่ย หมอกฤตไทยเนี่ยเมื่อ ก่อนที่จะเสียชีวิต ก็ได้อุทิศร่างให้ เป็นประโยชน์นะ แก่สาธารณชน เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ก็คือเป็น อาจารย์ใหญ่ ในรูปของโครงกระดูกนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ เตือนให้ ผู้คนเนี่ยได้ ระลึกถึงคุณงามความดีของหมอกฤตไทย ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย จะเรียกว่าเป็นแบบอย่าง ของผู้คนทั้งในยามที่มีชีวิต แล้วก็ในยามที่เสียชีวิตแล้วก็ได้ ในยามที่มีชีวิตเนี่ย หมอกฤตไทยก็เป็นหมอที่ อุทิศตัวเพื่อคนไข้นะรักษาผู้ป่วย ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน พอตัวเองป่วยตัวเองก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วย ว่า ชีวิตนี้ยังไม่สิ้นหวังนะ ไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความท้อแท้ห่อเหี่ยว ยังรักษาใจให้สดชื่นเบิกบานได้ใช้ชีวิตเต็มร้อย ใช้ชีวิตเต็มร้อยหมายความว่าทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นด้วยแล้วก็รักษาใจตัวเองให้ สดชื่นแจ่มใสด้วย นะแล้วก็ ยังให้ข้อคิดเตือนใจ แก่ผู้คนว่าชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่เที่ยงนะ อายุแค่30นี่ก็ ชีวิตอาจจะสิ้นสุดได้เพราะฉะนั้นอย่าประมาท นะ แม้ชีวิตเนี่ยจะอยู่ในวัยหรือในช่วงขาขึ้น แต่ก็อย่าคิดว่าเนี่ย มันจะขึ้นไปได้ตลอด อาจจะตกลงเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความไม่เที่ยงของชีวิต ขณะเดียวกันก็ให้ตระหนักว่าในยามที่เรายังไม่เจ็บไม่ป่วยมีสุขภาพดีเนี่ย ถือว่าเป็นโชคแล้วนะ หลายคนเนี่ยทั้งที่สุขภาพดี นะไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ก็ ตีอกชกหัวกลดาชะตากรรม ว่าเจอข้อกรรมอย่างง้นอย่างนี้ ที่จริงเนี่ยคนที่เขา เผชิญ เคราะห์ที่รุนแรงกับเราร้ายแรงกับเรานี่มีเยอะมากนะโดยเฉพาะผู้ป่วย ที่รักษาไม่หาย เพราะฉะนั้นในขณะที่เรามีสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยก็ถือว่าเรามีโชค แล้วก็ถือว่า เรามีโอกาสที่จะทำความดีได้มากมาย อย่าประมาทนะเพราะว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้เราอาจจะใช้ชีวิตนะให้เป็นประโยชน์ ทั้งในแง่ของการรักษาผู้ป่วยแล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจ รวมทั้งให้ข้อคิดเตือนใจกับผู้คน นะเพื่อให้ไม่ประมาทกับชีวิต และแถมยังรณรงค์นะให้ผู้คนได้ตระหนักถึงโทษของ ฝุ่น PM 2.5 ว่า มันสามารถที่จะทำให้คนเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายได้ อย่างหมอกฤตไทยเนี่ยนะไม่ได้สูบบุหรี่เลยนะแต่เป็นมะเร็งปอด ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็รู้กันแล้วนะว่ามะเร็งปอดนี่สามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ นะแต่ว่าอยู่ใน ถิ่นที่มีมลภาวะนะโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 แต่ไม่ใช่ ใช้ชีวิตให้มีคุณค่าเท่านั้นนะแม้กระทั่งในยามที่ เสียชีวิตเนี่ยนะหมอกฤตไทยก็ สามารถจะ ใช้ความตายของตัวให้มีคุณค่าได้ ก็คือเอาร่างที่หมดลมแล้วเนี่ยมาเป็นอาจารย์ใหญ่ นะ คนเราเนี่ย ไม่เพียงแต่สามารถใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามีประโยชน์เท่านั้นนะ ความตายของเราก็สามารถจะมีประโยชน์ได้ ในหลายลักษณะ นะเป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ก็ได้ เป็นอาจารย์ใหญ่ก็ได้ หรือว่าต่อชีวิตของผู้คนก็ได้ อย่างมีบางคนนี่ ก่อนจะตายนี่ก็อุทิศร่างอุทิศอวัยวะ ให้เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยหนักเป็นการต่อชีวิตให้กับเขา นะอุทิศ หัวใจตับไตตา นะ ให้กับคนที่เขาประสบความเดือดร้อนประสบความทุกข์ อันนี้เรียกว่าเป็นวิธีหนึ่งนะในการทำให้ความตายของตัวเองมีคุณค่า หรือไม่เช่นนั้นก็ใช้ความตายของตัวเองเนี่ยเป็นการ สร้างแรงบันดาลใจนะ ว่าเนี่ย เมื่อฉันตายแล้วเนี่ยนะก็ ขอให้ นำทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ไปช่วยเหลือเป็นประโยชน์กับสังคมสาธารณะเป็นประโยชน์กับพระศาสนาช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่ ทุกข์ยากเดือดร้อน นะ รวมทั้งใช้ความตายตัวนี้เป็นเครื่องเตือนใจคนระลึกถึง ความไม่เที่ยงของชีวิตนะก็ได้ นะ ที่จริงเนี่ย คนที่เรารัก เมื่อเขาตายจากไปเนี่ย เราก็ควรจะทำให้ความตายของเขามีคุณค่านะ ชีวิตของเขามีคุณค่าอยู่แล้วในสายตาของคนที่อยู่ รอบข้างใกล้ตัว แต่ก็อย่าปล่อยให้ความตายของเขาเนี่ยมันไร้ค่า หรือว่ามันเกิดโทษนะ เกิดโทษยังไงก็คือว่าพอคนที่รักคนรักของเราตายก็เราก็เอาแต่เสียอกเสียใจ นะ ไปต่อไม่ได้ชีวิตจมอยู่กับความทุกข์ ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต ให้เป็นประโยชน์หรือว่าใช้ชีวิตเป็นปกติได้ อันนี้เรียกว่าทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยมันไร้คุณค่า มันเกิดโทษ ทำให้คนที่ยังอยู่เนี่ยจมอยู่ในความเศร้าโศก นะจนกระทั่งบางคนก็ ไม่สามารถจะใช้ชีวิตให้มีคุณค่าหรือมีความสุข ได้เหมือนเดิมหรือยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าว่าเราทำให้ ความตายถ้าเราอยากให้คนที่เรารักมีคุณค่ามีความหมายก็ต้องช่วยทำให้ความตายเขาเนี่ย มันเกิดประโยชน์ บางคนนี่ก็เอา ความตายของคนที่ตัวเองรักนี่เป็นแรงบันดาลใจในการทำความดี นะสืบสานความดีของพ่อแม่ที่จากไป นะท่านเคยทำความดีอะไรไว้ก็สืบต่อท่าน ท่านเคยทำนุบำรุงศาสนา ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมส่งเสริมการศึกษาพระสงฆ์ เมื่อท่านตายจากไปแล้ว ลูกหลานก็สืบต่อหน้าที่นี้ หรือว่าสานต่อความดีนี้ บางคนเนี่ยลูกเนี่ย รักป่าต้องการอนุรักษ์ป่าต้องการ ปลูกป่าให้มัน เขียวขจีไปทั่วภูเขาแต่ว่าตายซะก่อน แม่ก็สานต่อ หรือสืบต่อ ปณิธานของลูกนะ ด้วยการปลูกต้นไม้ให้เต็มภูเขาเลย ใช้เวลาเนี่ยเป็น10 ปีเนี่ย เพราะความรักลูก แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้าโศกที่ลูกตายก็ เอาปณิธานของลูกเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจนะ ขับเคลื่อนให้ตัวเองทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นอันนี้เรียกว่า ทำให้ความตายของผู้ที่เรารักมีคุณค่า หรือ อย่างน้อยๆเนี่ย ก็เอามาใช้เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนในทางธรรม คนที่เรารักเขาตายจากไป ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มันก็เป็นการเตือนใจให้เราระลึกถึงความไม่เที่ยงนะ ของ ชีวิต อย่างพระเจ้าเนี่ยก็ เตือน พระอานนท์แล้วก็ พระที่เป็นสาวก ว่าเนี่ยตอนที่ได้ทราบข่าวว่าพระสารีบุตรปรินิพพาน เศร้าโศกเสียใจมาก พระเจ้าก็เลยตรัสว่าเนี่ย พระสารีบุตรเนี่ยก็ไม่ได้เอาธรรมะ ไม่ได้เอาศีลไม่ได้เอาสมาธิไม่ได้เอาปัญญาไปด้วย นะ เพราะฉะนั้นอยากจะเศร้าโศกเสียใจไปทำไม นะ และที่จริงแล้วเนี่ย การจากไปของ พระสารีบุตรเนี่ย มันก็คือการสะท้อนความจริงว่า สังขารไม่เที่ยงนะ ความพลัดพรากสูญเสียเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น จะตั้งจิตว่าขอให้คนที่เรารักเนี่ยไม่จากไปเนี่ยมันไม่อยู่ในวิสัยที่เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเลิกรู้ถึงความจริงเช่นนี้แล้วก็ให้หมั่นทำความดีปฏิบัติธรรม ท่านใช้คำว่ามีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ในเวลาคนที่เรารักตายนะแทนที่จะมัวเสียใจก็เอามาเตือนใจว่า เข้ามาสอนธรรมให้กับเรานะว่า อะไรๆก็ไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตั้งจิตนะอยู่ใน สัจธรรมข้อนี้เอาไว้ เตือนใจอยู่เสมอว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่นานก็จะต้องดับไป ต้องเร่งทำความดีนะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็พิจารณา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เที่ยง อันนี้ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะ พระเจ้าตรัสว่าในการบำเพ็ญหรือการเจริญอนิจจสัญญา แม้ชั่ว ลัดนิ้วมือเดียวเนี่ย เป็นบุญที่มีอานิสงส์มากเจริญอนิจจสัญญาก็หมายความว่า พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของ สังขารร่างกายเรา ความไม่เที่ยงของคนที่เรารัก แล้วก็ความไม่เที่ยงของทรัพย์สมบัติ ลาภยศสรรเสริญที่มี ถ้าพิจารณาแบบนี้แม้เพียงชั่วขณะเดียวเนี่ย นะหรือชั่วลัดนิ้วมือเดียวเนี่ยได้บุญยิ่งกว่า ถวายทานกับพระนับร้อยรูปหรือถวายทานกับ พระที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยซ้ำนะ คนเราเนี่ยไม่มีโอกาสแล้วนะที่จะถวายทานที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แต่ว่า เรายังสามารถที่จะ ทำบุญที่มีอานิสงส์มากยิ่งกว่านั้นได้นะด้วยการเจริญอนิจจสัญญา ซึ่งความหมายก็คือการเจริญมรณสตินั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาทำบุญเนี่ยนะก็อย่านึกถึงแต่เรื่องการทำบุญด้วยการให้ทาน ทำบุญด้วยการภาวนา เจริญอนิจจสัญญา หรือว่าเจริญมรณสติ ถ้าเจริญถูกเจริญเป็นนี่ก็ได้บุญที่มีอานิสงส์มาก เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิวะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจากไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจัง ปัจจายโน จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคารังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน กล่าวขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ วายานามาทายนะ นวิภูสนายะ ยาวาเทวะอิมาสกายาสัทิติยายาปนายะ สุวรติยาพระมจริยานุภาหายะ เทวุรานันจเวทนังปฏิหังคามินาวันจเวทนัง เสสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวันจตา